เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์ เซ็นทรัลอุบลราชธานีจัดกิจกรรม Major Movie Preview ชมภาพยนตร์รอบพิเศษ ที่เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์ เซ็นทรัลอุบล บรรยากาศชมภาพยนตร์รอบพิเศษ สุสานคนเป็น ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจาก M Studio และ Global Ink Studio ที่หยิบเอาเรื่องราวการตายของขุนลั่นทม กับโลงแก้วมาตีความใหม่ โดยฝีมือผู้กำกับวทัญญูอิงควิวัฒน์นำแสดงโดยนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี มารับบทเป็นคุณนายลั่นทม ก้อยอรัชพร โภคินภากร รับบทรสสุคน และแก๊ป ธนเวศ สิริวัฒนกุล รับบทชีพ กับความลับสุดสยองที่ซ่อนอยู่ เมื่อความตายของลั่นทมไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการล้างแค้นอันน่าสะพรึง ความรักที่กลับกลายเป็นสุสานของคนเป็นและคนตาย ถ้าอยู่กับศพได้ครบ 100 วันทุกอย่างจะเป็นของคุณ สุสานคนเป็น 24 เมษายนนี้ที่เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์